โอเคครับ นี่จากคำถามที่น้องถามเข้ามานะครับ ก็ต้องการแกะ ตัว 3D เพิ่มนะครับ ก็คือ ตอนนี้นะครับ ก็คือพี่ก็โหลดไฟล์ขึ้นมา ไฟล์ที่น้องทำมาเนี่ย ถ้าดูจากไฟล์นี่จะมีปัญหาอยู่อันหนึ่งคือเส้นเวกเตอร์เนี่ย ตรงสีแดงเนี่ยนะฮะ อันนี้ต้องซ่อมก่อน เพราะนี่คือเป็นปัญหาของตัวเวกเตอร์นะครับ ไปที่ นะครับ Vector Doctor เนี่ยนะครับ แล้ว Identify เราจะเห็นจุด Error อยู่เห็นไหมตรงมุม เราก็ซูมเข้าไปดูนะครับ ส่วนใหญ่พี่จะเคลียร์ marker ออกแล้วตรงเนี้ยนะครับ เราก็ไปแก้ซะเลยนะครับ ก็กด N นะครับ มันอาจจะมีซ้อนมีอะไรอยู่ก็ได้ นะครับ ก็ตัดทิ้งไปเลย เห็นไหมฮะโอเคเนี่ยหายละโอเค โอเคปั๊บนะครับโอเคเนี่ยนี่คือเส้นเพราะเส้นเวกเตอร์มันจะฟ้องถ้าเกิดว่ามัน error เส้นไขว้หรืออะไรก็แล้วแต่ต้องแก้ให้หมดก่อนโอเค ทีนี้ตอนนี้ความสมบูรณ์ของเวกเตอร์มันหมดแล้วก็ล็อกซะเลยล็อกก่อนนะ ก็ไม่ให้มันเคลื่อนที่นะครับ กด Shift ค้าง ล็อก คลิกขวา ล็อกเวกเตอร์ ตอนนี้มันจะไม่เคลื่อนแล้วนะ ตอนนี้วิธีการที่หนึ่งเนี่ยก็คือตอนนี้เอามือเอาเมาส์วางดูนะเห็นไหม Z ตอนนี้ Z อยู่ที่0นะเลเวลตรงนี้อยู่ที่0โอเค อันเนี้ยทำให้บุ๋มลงไปนะครับกัดเข้าใจว่าโอเคต้องการให้บุ๋มก็กด Shift ค้าง มันจะได้เท่ากันทั้ง4ตัว F12 เลยหรือดับเบิลคลิกก็ได้นะครับเอาลง นะครับโอเคกด add นะครับโอเคอันนี้เราก็จะได้ละนะครับก็คือ นูนลงเพราะว่ามันขึ้นไม่ได้เพราะว่าแม่พิมพ์มันกัดมาแล้วโอเค อันนี้พอใจแล้วดูที่ผิวบนนะ โอเคนะครับ โอเคนี่ผิวศูนย์นะ ทีนี้เวกเตอร์ซ้ายมือเนี่ยนะครับก็คือ จะกัดงานเนี่ยเรากัดเฉพาะเวกเตอร์ก็เลือก Object เฉพาะเวกเตอร์นี้เลย จะกรุ๊ปก็ได้นะครับ หรือทั้งสี่อันนี้ก็ group เวกเตอร์นะครับ เอ้ยว่าเอาใหม่ ungroup ก่อน ungroup all โอเคนะครับ เราจะต้องกัดเฉพาะกรอบเวกเตอร์นอก โอเค อันนี้ยังเหลือกดลงมาตั้งนิดหนึ่งโอเค เอาเฉพาะลายเส้นนอกนะ โอเคนะครับ ก็ทำ toolpath ปกติเลยนะครับ ก็ทำแบบ Machine Relief นะครับ select vector เอาเฉพาะจุดนะ อันนี้เอาเฉพาะจุดก็ทำ tool เลยแบบที่น้องทำนี่แหละ ปกติก็ save toolpath ไปเฉพาะจุดอันนี้นะครับ โอเค ก็คำนวณ ก็ตามเดิมนะครับ material setup นี่ถ้าเกิดว่าเป็นไฟล์เก่ามีอยู่แล้วเนี่ยก็ทำได้เลย อ๋อ tool select โทษทีลืม อันนี้ตัวอย่างนะ เพราะตรงนี้น้องเข้าใจอยู่แล้ว คงไม่ต้องอธิบายอะไรมาก นะครับ โอเค เห็นไหม เมื่อกี้เลือกอยู่3เวกเตอร์ก็3อันนะครับ โอเค แล้วก็ save toolpath ปกติเฉพาะจุดนี้ไปนะครับ ก็ไปใช้งานได้เลย